สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับกลับมาพบกันช่วงบ่ายๆวันนี้สายล่ามีอะไรที่จะมาพูด กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ก็ สวัสดีช่วงบ่ายๆครับวันนี้เมื่อเช้าโอ้โห ฝนตั้งแต่เมื่อคืน ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะเป็นเหมือนกันหมดทั้ง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและก็ภาคอีสาน พายุเมื่อคืนแล้วโอ้โห หมอลำอยู่ที่บ้านสายล่า สาเกต นครศิลป์ของเจซีเมื่อคืน ออกมาแสดงได้ประมาณสิบนาที ถึงกับอยู่ไม่ได้เลย ถล่มเลยฝนเมื่อคืนตกแรงมากแล้วก็ตกนานยันเช้า เพิ่งจะหยุดไปเมื่อสักพักก่อนที่สายล่าจะมาพูดคุยข่าวแต่ตอนนี้ก็ยังลินลินอยู่ ด้วยพิษพายุนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ตลาดตะวันนา ข้างเดอะมอลล์บางกะปิเมื่อคืนทุกคนก็คงได้เห็นแล้วเกี่ยวกับสายฝน ทุกสิ่งทุกอย่างมันห้ามไม่ได้อ่ามันเป็นภัยธรรมชาติแต่มันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดมหัศจรรย์สุดของที่สุด เอฟ ซี ไม่หนี นี่แหละครับมันแปลกไหมครับ เอฟ ซี ไม่หนีทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยบุญและบารมีของอีหลาน้อยของเราหรือลูกสาวแห่งชาติหรือซุปตามหาชนของแท้นี่แหละครับ เต้ยลาเสร็จ ก็ยังไม่หนีกันไปไหน พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ้านฮักพ่อฮักแม่ฮัก หลายๆหลัง ส่งกำลังใจให้ลูกสาว อยู่หน้าห้าง ยันหลังห้างส่งจนขึ้นรถนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดประทับใจจริงๆสำหรับความวิเศษความมหัศจรรย์ของอิงแต่วันนี้สายล่าจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ พายุหรือเหตุการณ์การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องนั้น เรื่องนี้ ก่อนที่สายล่าจะพูดนะครับ สายล่าจะบอกซะก่อนว่าการรับฟังรับชมคลิปของสายล่าควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความเชื่อมันเกิดจากความรักและความศรัทธาเท่านั้นคนไหนไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิทธิในการเชื่อ นี่ครับ สายล่าขึ้นรูปให้ดู ความเหมือนที่มีอะไรคล้ายกันไปหมด อุ๋งอิ๋ง จะไม่ว่าน้องลำเพลินน้องลำแพน มาถึง YouTube วันนี้สายล่าขึ้นรูปอุ๋งอิ๋งตอนเป็นเด็กแล้วก็ YouTube ให้ดู เหมือนกันเป๊ะ นี่แหละครับความเหมือนที่ เหมือน ความเหมือนที่เราเห็นแล้วมันเป็นอะไรน่าคิด แล้ววันนี้สายล่าขึ้นหน้าปกไปเกี่ยวกับปู่สนชัย พูดกับอุ๋งอิ๋ง เมื่อสองปีที่แล้ว นี่แหละครับ มาถึงทุกวันนี้ เป็นจริงหมด แล้วก็มีคำพูดของบอสโจ พูดเป็นอะไรที่ สายล่าได้ยินมาตั้งแต่ วันนั้น มาถึงวันนี้แล้วทำไมสายล่าถึงนำคลิปนี้ มาพูดคุยข่าวอีกครั้ง แล้วมันก็เป็นความมหัศจรรย์ สายล่าเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคน ก็ต้องมีเหมือนสายล่า คลิปเด้ง คลิปนี้เด้งขึ้นมาอีกนะครับคลิปไหนเด้งขึ้นหน้าฟีดสายล่าสายล่าจะนำคลิปนั้นมาพูดคุยข่าว ทุกสิ่งทุกอย่างพูดมาหลายคลิปตั้งแต่คลิปสายล่าก็ทำไป สามสี่ คลิปคลิปเด้งแล้ว เอฟ ซี ของสาวน้อย เอฟ ซี ของอิง ก็มาคอมเมนต์บอกว่าเด้งจริงเด้งขึ้นหน้าฟีดจริง ทั้งๆที่คลิปมันก็ระยะเวลาตั้งสองปีแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เด้งขึ้นมา อันนี้สายล่าไม่ได้ไม่ได้ไปค้นหา ไม่ได้ไปค้นหานะครับไม่ได้ค้นหาคลิปมาดู แต่อันนี้คลิปเด้งขึ้นมา สายล่าเห็น มันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์แล้วคำพูดของปู่สนชัยแล้วคำพูดของบอสมาถึงทุกวันนี้ชั่วโมงนี้มันเป็นอะไรที่ฟังแล้วก็ขนลุก ขนลุกจริงๆบอสก็พูดดีปู่สนชัยก็พูดได้ดี ใครอยากชม ก็ ไปชมได้นะครับคลิปเต็มอยู่ที่ ในช่องของสาวน้อยช่องหลักช่องใหญ่ นี่แหละครับ พูดแล้วก็ขนลุกอ่ะสายล่าบอกเลยว่าปู่สนชัยพูดเหมือนดังตาเห็น วันนี้สายล่ามีภาพบางช่วงบางตอนที่ปู่สนชัยพูดกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็คำพูดของบอสเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ต่อจิตใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านทั้งเมืองแน่นอนคำพูดนี้ ไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มี ไม่มีใครเหมือน สายล่าก็จะหาคำมาเปรียบเปย ไม่ได้อะ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงคำพูดนี้สายล่าเชื่อว่าทุกคนได้ยินคำนี้แล้วทุกคนประทับใจแน่นอนบอสพูดเต็มปากเลยว่า อุ๋งอิ๋ง คือใคร นี่แหละครับไปรับฟังรับชมครับ
ฉีกออกลูกเอาฉีกออกแล้วนี่
ท่านหมากท่านผู้
ทำมา
รับวัน ผู้ไทยไปไปเพื่อนน้ำไปเพื่อนน้ำ
เอาปู
ได้ดี ก็บ่ลืมคุณพ่อคุณแม่ สองได้ดีก็บ่ลืมคุณครูบาอาจารย์เข้าใจบ่ บัดนี้ปู่ก็จะถามว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเจ้ามีสติพร้อม แล้วผู้ที่จะทำให้เจ้ามีชีวิตใหม่ขึ้นมา ได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ขึ้นมาให้เจ้าหมดทุกอย่างล้วนแล้วเขาก็ใส่สติปัญญาที่จะเรียกให้เจ้าขึ้นมาดึงเจ้าขึ้นมาจากการอยู่ในสางเฮ็ดจังใดสางมันเลิก เฮ็ดจังใดเขาจะหาวิธีให้คนทั้งหลายได้เห็นเจ้าได้ล่อเจ้าขึ้นมาให้คนได้เห็น เมื่อเขาเอาเจ้าขึ้นมาแล้วแล้วบัดที่นี่ปู่ก็จะถามว่าเมื่อขึ้นมามุมฟังแล้วเจ้าดีใจบ่
ดีใจจ้ะ
พ่อกับแม่เด้
ดีใจ
นี่คือก้าวแรก แล้วบัดนี้ ก้าวต่อไป ผู้เป็นพ่อเป็นแม่คนที่สองสิว่าจังใด สิเอาแบบใด
การนี่ครับปู
มีความผูกพันแบบใดที่จะให้ปู่เป็นพยานเป็นเป็นกลางให้ ก็สิเป็นพ่อกับลูกกันแม่นบ่เนี่ย พ่อกับลูก
ก็เขาเอิ้นพ่อแต่มือแรกพุ่นล่ะปู
แล้ว ที่
ครับ
เอา
นิมิตหมายอันดีครับ ซึ่ง มื้อนี้นะครับ ปู่ ก็ถือโอกาสเป็นสักขีพยาน แล้วก็ในการผูก คอต่อแขนรับ อุ๋งอิ๋งเป็นเป็นลูกบุญธรรมอย่างเป็นทางการเนาะ ครับ ผมก็ดีใจครับ ดีใจ ก็งงอยู่บอกกับโซเฟอร์อยู่นี่ผู้อยู่ในเหตุการณ์ตลอดว่า ผู้นั้นทักมาผู้นี้ก็ทักมาคือกันเนาะพวก ทักมาแต่ว่าโอ้โหแหละจังหวะทำไมต้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ แล้วก็มีหลายๆคนทักมาแล้วก็ สู้กันครับว่าเออผู้นี้ทักมาผู้นี้ทักมาเป็นแต่เป็นแต่สนใจบ่ผู้นี้เป็นแต่เออเป็นแต่คือบ่ นะครับ ผมก็งงอยู่ คนทักมาเยอะนะครับตอนที่ผมประกาศรับสมัครศิลปินนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันเป็นอย่างที่มหัศจรรย์มาก แล้วก็พ่อกับแม่เขาเกิดสองห้าสองหก ผมก็เกิดสองห้าสองหกสามคน ปีเดียวกันเลยครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแล้วก็ผมนะครับ ปีสองห้าสองหก ดังบ่ดังดีจังไดดังบ่ดังดีบ่ดีจังไดก็สำลูกเต้าเฮาแล้วเนาะวันนี้ นะครับก็จังไดฝากแฟนๆเมืองแย่งอุ๋งอิ๋งน้ำวงศาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ใส่เมืองแย่งนะครับจะได้เกิดเป็นลูกของพ่อโจลูกกับซอนุช เออ ก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์เมืองแย่งลูกเต้า อืม
นี่แหละครับ อุ๋งอิ๋งก็คือลูกสาว อุ๋งอิ๋งนามวงศา อุ๋งอิ๋งคือลูกของบอสโจและซอนุชนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่พูดมาแล้วก็ขนลุกลุกไม่หาย คำพูดคำนี้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สายล่าในฐานะ เอฟ ซี สายล่าได้ยินแบบนี้สายล่าก็ชื้นใจชื้น คำพูดคำนี้ก็พูดมาตั้งแต่วันที่รับอุ๋งอิ๋งเป็นลูกบุญธรรม แล้วจากวันนั้นเป็นไงครับคำพูดของปู่สนชัย ดึงอุ๋งอิ๋งขึ้นมาจากสางสางก็คือสระนะครับจาก สระน้ำ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าสาง ดึงขึ้นมาจากสางจากสระน้ำที่ลึกดึงขึ้นมาให้คนมากหน้าหลายตา ได้เห็น นี่แหละครับจนมาถึงทุกวันนี้สิ่งที่ปู่สนชัย ทำพิธีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับประจักษ์ต่อสายตาแฟนคลับ เอฟ ซี เราถึงเห็นอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงที่ไหนเราก็จะเห็น ภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกวันไม่ต้องดูอื่นดูไกลก็เมื่อคืนอยู่ที่ตะวันนาเป็นไงครับฝนตกขนาดนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ไม่เขาเรียกว่าไม่หนี ไม่เคยหนีลูกสาวมีแต่ที่จะห่อหุ้ม คอนเสิร์ตเลิกแล้วเต้ยลาเสร็จแล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็พร้อมกันที่จะส่งลูกสาวไปพักผ่อนนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์สายล่าถึงบอกว่าหนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในแห่งวงการหมอลำเลยไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิ๋งมากด้วยบารมีอุ๋งอิ๋งมากับบุญที่ก้อนใหญ่ มากับบุญที่ใหญ่โตเป็นอะไรที่สุดยอด พ่อทั้งสองฝ่ายพ่อเอกแม่หน่อย พ่อโจแม่นุชก็ให้ความเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดีเห็นแล้วก็สุดประทับใจวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาทางภาคตะวันออกนะครับที่บ่อวิน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีถือว่าฐานแฟนคลับ เอฟ ซี ทางนั้นก็ยังเหนียวแน่นอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็เฝ้ารอคอยสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่คนอยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่คนอยากดูความอลังการของสาวน้อยและอุ๋งอิ๋งเป็นอะไรที่สุดยอดครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ชมคำพูดของปู่สนชัยแล้วก็คำพูดของบอสเป็นคำพูดที่ฟังแล้วก็ชื่นใจและใจฟูเลยเราเป็น เอฟ ซี เราได้ยินแบบนี้สุดยอดความประทับใจผลมาแล้วครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผลมาแล้ว